สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ประจวบคีรีขันธ์
ไม่ถึงนาที อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าวมะนาวเหรอ
อำเภอเมืองประจวบไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรออำเภอเมืองประจวบ
เปลี่ยนที่นอน เป็นการเดินทางแบบปุบปับ นี่คือที่พัก
เอาเราเปิดไฟอยู่
เริ่มต้น 450 สำหรับหนึ่งคนนะ A C C วันนี้เราเดินทางไกล แต่ว่า รถเรามันแก่แล้วอ่ะ เราก็เลย ออกมาตอนเย็น ย่นระยะทางมา หน่อยนึง
ของ
อันนี้ที่พักตรงนี้ 590อยู่ข้างล่าง เอ้ย
550
550 550อยู่ข้างล่าง แต่เอาตรงนี้ขี้เกียจเดินแต่ว่าเต็ม
ก็ขยันเดินขึ้นอีกนิดนึงลดอีก50 บาท
ออกไประเบียงได้เหรอ
นั่งกินข้าวข้างนอกได้
ก็ออกจากห้องเราก็ได้ ไม่ใช่หรอ อ้าวอย่างนี้คนก็เดินจากตรงนี้ไปห้องเราได้ แต่ ก็โน่นเซเว่นที่เราเดินไปเมื่อกี้เห็นปะ ไม่เห็นหรอเงาสะท้อน แล้วก็เป็นระเบียง มีระเบียงออกข้างนอก ออกข้างไหน แต่ต้องล็อกอะเพราะว่า ตรงนั้นก็มาห้องเราได้ โอเค นี่ เจอทะเลซะหน่อยเช้านี้
นี่ไงหมูปิ้งเปล่าข้าวเหนียวไหมอ่ะ
อะไรคะไม่ใช่ค่ะ
น่าจะของใส่บาตรแล้วล่ะ
ข้าวแกง โอ้คนออกกำลังกาย อ๋อแต่มันไม่ใช่ทางลงหาด
อ๋อไม่ต้องเดินลงไปอีกใช่ไหม พาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล ไปดำดูปะการัง ไปดูตกมาโอ
อ๋อมันอาจจะแบบไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว้ไง
ก็จะสวยนะ
อืม
แต่มันอาจไม่ใช่ที่เล่นน้ำเป็นประมงอ่ะ
อื มอืมอืม มีสะพานยื่นลงไปตรงนู้นอ๋อตรงนู้นที่เป็นถนนคนเดินใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ตรงไหนเหรออ๋อต้องเป็นสะพานยาวๆน่ะเหรอ
นู่นนะ เออ
อ้าวเหรอ
ไปกินข้าวก่อน
อ๋อแล้วนึกถึงขับไปขับมาถึงสงขลาเฉย
ตัวสอง
แกงกุ้ง
ยังอะไรนะกุ้ง
แกงกุ้งกับ
เนาะกุ้งใส่หน่อไม้เหรอหรือ
แม่
อะไรอ่ะ
หัวมะพร้าวยอดมะพร้าว
อ๋อยอดมะพร้าว
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูสตอ
นั่นเนื้อ ดูได้ทุกรอบ
นี่อะไรอ่ะ
ไอเห็ดกับไอ
หมูสามชั้น
หยวกกล้วย
หยวกกล้วย
จ้ะ
นี่
เด็ดผัดกะเพราหมูเปรี้ยวหมูเปรี้ยว
หมูเปรี้ยว หมูเปรี้ยว
ทาง สงขลา
เหรอ
อ๋อ
แกงเหลือง
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ่างั้นต้องลองกันหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมีกับอีก
น้ำพริกน่ากินมากเลย
ถูกมาก
เชดโด
ข้าวราดแกงสองอย่าง
ต้องใช้
35 บาท
ต้องใช้คำว่าเชดโดเลยอ่ะคือ ในจังหวัดนนท์ในกรุงเทพบ้านเรานี่ไม่มีแน่
สองอย่าง35 บาทไข่เจียว30 บาท
ๆถือว่าถูกมากอ่ะเหมือนย้อนไปประมาณสัก10 ปีที่แล้วอ่ะ
เออ
กับข้าวร้านอาหารสองอย่าง30 35เนี่ย
35สองจาน70ไข่เจียว
อืม 30
30น้ำขวดหนึ่ง10 บาทน้ำแข็งฟรี110
เอ้ย
บาท
เออเถอะเจ๊ก็30
ใช่ไม่เคยกินข้าว100
โอ้ มานานแล้วนะ
นานมาก
เออ คือไปกินสองคนเนี่ยไม่มีแต่มา300อ่ะ
ใช่
200อ่ะ
ต้องมีแบบเกือบ300อะไรเงี้ย น้ำพริกผักฟรี
อืมน้ำพริกทางใต้นี่ยอมรับว่าถือว่า อร่อยเหมือนเดิมทุกร้านที่ไปนั่งกิน ไปนะ
70
70
70
ป้าทำไมขายกันเยอะจังเป็นของขึ้นชื่อที่นี่เหรอซาลาเปาทับหลีอ่ะ
มันมาจากฝั่งนู้น มาจากระนอง
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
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 ทับหลีเป็นอย่างนี้เหรอ ทับหลีจริงไหมเนี่ยแฮไหมดูไส้ดิ อะไรอ่ะ มันแบนยังไง
แหมแป้งนุ่มๆไง
บี้ถ้าแบนแบบ เบอร์เกอร์มันไส้แตกอ่ะ
ฮะ
ฉีกออกมาให้หมดเลยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้จักยังไม่ได้รสชาติหมูเลยเนี่ย
<laughs> เราอย่าบูลลี่ทับหลี
จริงเหรอวะ เป็นอย่างนี้จริงเหรอที่รับหลีอ่ะที่ระนองเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยกินของแท้
บ้านเรานี่โป่งงี้นะหมูอ่ะ นี่แบนอย่างกับเบอร์เกอร์ ว้าวเรามาเป็นทางการแล้วจ้าภูเก็ต ของแท้
อ๋อประตู ดึงออกมา เจ็บไหม เดี๋ยวไม่เห็นจริงๆเหรอ
เออไม่เห็น
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ พุ่งเลย
เออตกใจตอนแรกน้องมองแล้วแหละว่า มันไอ้นี่เอ้ยมันกั้นห้องยังไงวะทำไมห้องน้ำไปอยู่หลัง
กระจก
อันนั้นเออน้องก็มองอยู่ว่าแล้วมันจะกั้นโซนเปียกโซนแห้งทำไมวะในเมื่อห้องที่อาบน้ำกับห้องน้ำอยู่ฝั่งเดียวกัน
แล้ว
ตอนนี้หน้าผากยังอยู่ดีป่ะ
แดงไหมล่ะ จากดำเป็นแดงไหม
แตกหรือเปล่า
กระจกหรือหัว
<laughs>
โง่จริงเลย แม่งใสอะใสจัดอะ
เรารีบร้อนอ่ะ
รีบด้วยอยากฉี่ด้วยรีบก็ไม่ใครจะไปคิดว่าแม่งจะมีอะไรมากั้นถูกปะ
เออ น้องก็ว่ามัน
คือ เราคิดแต่ไม่ใช่เราคนแรกเชื่อไหม
แปลกๆไม่
ไม่ใช่เราคนแรกนอนที่หัวจะหรือตัวไปกระแทก
น้องตั้งแต่เปิดเข้าไปเจอแล้ว
กระจก
นี่มาวัดฉลองตอนเย็น ปกติมาเที่ยงวันนี้มางาน
ไทยซะด้วย
ตอนนี้เราเข้ามาในย่านเมืองเก่าแต่เหมือนไม่เก่าแล้วอ่ะเพราะว่า เป็นร้านแบบเปิดใหม่ๆทั้งนั้นเลย เป็นร้านแบบชิคชิคคูลคูล
เหรอไม่เก่าแล้วเหรอ
ก็คือทำ ตึกเก่าอ่ะแต่ร้านแบบทำใหม่อ่ะเออ
แต่ฝรั่งเยอะว่ะ
กลับบ้าน เตรียมตัวกลับบ้าน
มีเด็กอยากกลับบ้านหนึ่งคน
เธอ
ตื่นตั้งแต่ตี 4
<laughs> เธอไงกับใครล่ะ
ปลุกคนนู้นคนนี้
คิดถึงบ้านแล้ว
อยากกลับบ้าน
ไป
ไม่ได้มาเที่ยวเท่าไหร่นะก็เลยหรอวะ
ถ้ามาเที่ยวก็ไม่อยากกลับบ้านหรอก
อืม
ถ้ามาเที่ยวก็ไม่อยากกลับบ้านหรอกใช่ปะ
มากี่วันเนี่ยเอาเสื้อผ้ามากันเนี่ยดูซิเนี่ย มาแค่2 วันเองนะ
อืม มาทางนี้
เส้นนี้เรามาเมื่อคืน
มาเมื่อคืนไม่มีที่จอด
ที่จอด
ก็เลยไม่ได้กินอะไร จนเช้าวันนี้ก็ยังไม่มีที่จอด ไม่รู้ไปจอดตรงไหน แล้วถามจริงคนที่นี่เขาจอดรถยังไงกัน
ได้ดิเขามามอไซค์กันไงเห็นไหมเต็มหน้าร้านเลย
มากินโรตีเพราะว่า ยังไม่เคยกิน
มาสองครั้งนะ มาสองครั้งไม่เคยได้กินเลย
เจ้าฟ้า อยู่ฝั่งนู้น ทางม้าลาย
ไม่ต้องมาได้
เหรอ ต้องมาลายสิ
ไปดิ มีไก่ทอดด้วยนะ
แค่นี้จะกินหมดหรือเปล่ายังไม่รู้ยังจะไปกินติ่มซำ
มาถึงนี่แล้วต้องกินหน่อยกินซ้ำอ่ะ
ตอนแรกให้เลือกว่าจะกินโรตีหรือติ่มซำว่ากินโรตีแล้วกันเพราะว่า ไม่เคยกินโรตีเจ้าฟ้า พอไปถึงโรตีเจ้าฟ้าบอกว่าขอกินติ่มซำด้วย ไหนๆก็มาแล้ว สรุปกิน2ร้านจ้ะ กินในนั้นแหละ หมูลวกโกปี โกปี
โกปีร้อน
เอาไป อีกมื้อ